เป็นเวลากว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีมาแล้วที่เครื่องบินแบบนี้ได้บินขึ้นสู่อากาศเป็นครั้งแรก แต่ปัจจุบันมันยังคงประจำการพร้อมรบ และยังมีแนวโน้มที่จะถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องออกไปอีก สามสิบ ปี จากความสามารถของมันที่บินได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร บรรทุกอาวุธได้หนักถึง สามสิบสอง ตัน ทั้งอาวุธแบบธรรมดา และแบบหัวรบนิวเคลียร์ มันถูกเรียกด้วยฉายาว่า BUFF ที่ย่อมาจาก Big Ugly Fat Fu*ker Military Tips by LT ตอนที่ ห้าสิบสาม จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ Boeing B-52 Stratofortress เครื่องบินที่ถูกใช้งานตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น แต่ยังคงรับหน้าที่สำคัญในการเป็นเครื่องมือของการป้องปรามด้วยอาวุธนิวเคลียร์ ไปจนถึงการรบในรูปแบบปกติที่จะพาลูกระเบิดไปได้กว่า ห้าสิบ ลูกโปรยลงสู่พื้นที่การรบ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืม Subscribe ช่อง LT Studio และหากชื่นชอบฝากกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านได้รับชมด้วยครับ สำหรับผู้ติดตามที่อยากสนับสนุนช่อง LT Studio แบบรายเดือน สามารถกดที่ปุ่มจอยหรือสมัคร แล้วเลือกระดับสมาชิกที่ต้องการสนับสนุนได้เลย Boeing B-52 Stratofortress เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศสหรัฐที่มีความเร็วต่ำกว่าเสียง ติดตั้งเครื่องยนต์ สี่ คู่ แปด เครื่องยนต์ที่ใต้ปีก และมีฐานล้อที่ไม่ค่อยเหมือนเครื่องบินทั่วๆไป มันประจำการมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และปัจจุบันยังคงหลงเหลืออยู่ในประจำการในรุ่น บี ห้าสิบสอง เอช อีกจำนวน เจ็ดสิบสอง ลำ จุดกำเนิดของเครื่องบินแบบนี้เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อกองบัญชาการยุทธปัจจัยทางอากาศ Air Materiel Command ได้กำหนดคุณลักษณะและสมรรถนะของเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบใหม่ของกองทัพอากาศสหรัฐ ที่จะไม่ต้องพึ่งพาสนามบินส่วนหน้า หรือสนามบินต่อระยะของประเทศอื่น เครื่องบินต้องมีลูกเรือมากกว่า ห้า คน รวมถึงพลปืนประจำป้อมปืนสำหรับป้องกันตัวเอง มีความเร็วการเดินทางอย่างน้อย สองร้อยหกสิบ นอต ที่ความสูง สามหมื่นสี่พัน ฟุต และมีรัศมีการรบมากกว่า ห้าพัน ไมล์ทะเล ทางด้านอาวุธจะต้องมีปืนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรสำหรับการป้องกันตัวเอง และบรรทุกระเบิดได้ หนึ่งหมื่น ปอนด์หรือ สี่จุดห้า ตัน ในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก กองทัพอากาศสหรัฐได้ส่งคำเชิญสำหรับการประมูลให้กับ สาม บริษัท นั่นคือ Boeing Consolidated Aircraft และ Glenn L. Martin Company เพื่อให้บริษัทเหล่านั้นยื่นข้อเสนอสำหรับการออกแบบ ซึ่งผู้ชนะการออกแบบคือ Boeing ที่เสนอการออกแบบในชื่อ Boeing Model สี่หกสอง ที่เป็นเครื่องบินปีกตรงเครื่องยนต์ใบพัดเทอร์โบพรอปจำนวน หก เครื่อง โดยมีน้ำหนักพร้อมบินที่ สามแสนหกหมื่น ปอนด์หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลกรัม และรัศมีทำการรบ สามพันหนึ่งร้อยสิบ ไมล์ทะเล โดยทาง Boeing ได้รับงบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญในการสร้างเครื่องบินจำลองขนาดเท่าของจริง โดยจะใช้ชื่อว่า เอ็กซ์ บี ห้าสิบสอง แต่ทว่าก็มีข้อกังวลถึงขนาดของเครื่องบินลำนี้ และสมรรถนะที่ยังน้อยกว่าความต้องการที่กำหนดไว้ จึงได้มีการออกแบบใหม่ออกมาเป็นโมเดล สี่หกสี่ ที่มีขนาดเล็กลง มีเครื่องยนต์ สี่ เครื่อง และน้ำหนักพร้อมบินลดลงเหลือ สองแสน ปอนด์ ในเวลาต่อมาเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก รองหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการกองทัพอากาศสหรัฐ พลอากาศเอกเคอร์ติส เลอเมย์ ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้พัฒนาหลักนิยมการทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ได้แสดงถึงความต้องการเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบใหม่นี้ ที่จะต้องบินด้วยความเร็วเดินทาง สามร้อยห้าสิบ นอต หรือ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งความต้องการนี้ทำให้ Boeing ต้องไปทบทวนและออกแบบเครื่องบินใหม่อีกครั้ง โดยในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก Boeing ถูกร้องขอให้ปรับเปลี่ยนการออกแบบเป็นเครื่องบินสี่เครื่องยนต์ที่ต้องมีความเร็ว สามร้อยห้าสิบ นอต ระยะบินไกลสุด หนึ่งหมื่น ไมล์ทะเล และสามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้ และมีน้ำหนักพร้อมบินได้มากถึง สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ หรือกว่า สองร้อยยี่สิบ ตัน ซึ่งทาง Boeing ได้ตอบสนองความต้องการนี้ด้วยการออกแบบเครื่องบินใบพัดเทอร์โบพรอปสองแนวทาง แนวทางแรกคือโมเดล สี่หกสี่ขีดสิบหก ที่จะใช้งานการบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ และโมเดล สี่หกสี่ขีดสิบเจ็ด ที่จะบรรทุกลูกระเบิดแบบธรรมดา โดยกองทัพอากาศสหรัฐได้ตัดสินใจเลือกเพียงแบบเดียวนั่นคือ สี่หกสี่ขีดสิบเจ็ด ด้วยข้อจำกัดทางงบประมาณ กลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด กองทัพอากาศสหรัฐประเมินความสามารถของโมเดล สี่หกสี่ขีดสิบเจ็ด และพบว่ามันยังขาดสมรรถนะทางด้านพิสัยบินไกล ซึ่งกองทัพอากาศสหรัฐตระหนักว่าหาก เอ็กซ์ บี ห้าสิบสอง ตามการออกแบบนี้ถูกสร้าง มันจะล้าสมัยทันทีเมื่อเข้าประจำการในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โครงการพัฒนานี้หยุดชะงักไปถึง หก เดือน ซึ่งในระหว่างนี้เอง ทาง Boeing ก็พยายามที่จะปรับปรุงการออกแบบใหม่อีกครั้ง จนออกมาเป็นแบบโมเดล สี่หกสี่ขีดยี่สิบเก้า ที่ถึงแม้จะทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อยเก้าสิบห้า นอต แต่ทางสภาของคณะกรรมการ Heavy Bombardment Committee ได้ร้องขอความต้องการเครื่องบินทิ้งระเบิดสำหรับอาวุธนิวเคลียร์ ที่ต้องมีความเร็วมากกว่า สี่ร้อยสามสิบ นอต ซึ่งนั่นสูงกว่าสมรรถนะที่ สี่หกสี่ขีดยี่สิบเก้า ทำได้ จากการออกแบบที่ยังไม่ตอบโจทย์ความต้องการ สัญญาจ้างในโครงการพัฒนาของ Boeing เกือบจะถูกยกเลิกในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่อย่างไรก็ดี มันยังไม่ถูกยุติโครงการอย่างถาวร มีการเจรจาระหว่างประธานบริษัท Boeing และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกองทัพอากาศเพื่อให้เดินหน้าโครงการต่อ ซึ่งมีข้อเสนอให้ทาง Boeing หาแนวทางจากการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ หรือการออกแบบเครื่องบินในรูปแบบของปีกบิน แต่ทาง Boeing เลือกที่จะดำเนินแนวทางตามเครื่องบินแบบดั้งเดิม เพราะการออกแบบเครื่องบินแบบปีกบินนั้นยังคงพบปัญหาของเสถียรภาพในการควบคุมอากาศยาน ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นโมเดล สี่หกสี่สามสิบห้า ที่เปลี่ยนจากโมเดล ยี่สิบเก้า ตรงที่ปีกของเครื่องบินจะเป็นแบบลู่หลัง และมีใบพัดหนึ่งคู่ต่อหนึ่งเครื่องยนต์ โดยคาดว่ามันจะทำความเร็วได้สูงสุดเกือบถึง สี่ร้อยห้าสิบ นอต กองทัพอากาศสหรัฐมีมุมมองว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดหนักจะกลายเป็นอาวุธหลักในการรบทางอากาศของยุคถัดไป จึงต้องการให้การพัฒนานี้มีความก้าวหน้าอย่างมากที่สุด ซึ่งในกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีการเสนอให้ทาง Boeing ปรับปรุงแบบของ เอ็กซ์ บี 52 อีกครั้ง โดยครั้งนี้พวกเขาต้องการให้เครื่องบินแบบนี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต คอนเซปต์ของการใช้เครื่องยนต์ไอพ่นนั้นมีตั้งแต่ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แต่ในช่วงเริ่มต้นของการออกแบบ เอ็กซ์ บี 52 ของ Boeing นั้น การใช้งานเครื่องยนต์เจ็ตยังมีปัญหาเรื่องการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงจำนวนมหาศาล และจะส่งผลต่อการบินและพิสัยบินไกลสุดของเครื่องบินทิ้งระเบิด แต่ณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นั้น เทคโนโลยีนี้ได้ถูกพัฒนารุดหน้าไปมาก จึงทำให้เกิดการปรับแบบอีกครั้งเป็นโมเดล สี่หกสี่สี่สิบ ที่มีการติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตแบบ Westinghouse เจ สี่สิบ ลงไปแทนเครื่องยนต์เทอร์โบปรอป การออกแบบนี้เป็นที่ถูกใจแก่หัวหน้าโครงการในกองทัพอากาศสหรัฐ แต่กลับถูกคัดค้านในระดับรัฐบาลและคณะฝ่ายเสนาธิการร่วมหลายๆคนที่ยังมองว่าเครื่องยนต์เจ็ตนั้นยังคงไม่พร้อมที่จะนำมาใช้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดในห้วงเวลานี้ อย่างไรก็ดีทางกองบัญชาการยุทธปัจจัยทางอากาศได้พยายามเร่งรีบให้ Boeing เร่งเสนอการร่างแบบที่จะผลักดันให้เครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องยนต์เจ็ตนี้ถูกอนุมัติให้ได้ ซึ่งในระหว่างที่โครงการโมเดล สามสิบห้า ของเวอร์ชันเครื่องบินใบพัดกำลังเดินหน้าต่อ วิศวกรกลุ่มหนึ่งถูกมอบหมายให้ทำงานอย่างหนัก เพื่อออกแบบใหม่เครื่องบินทิ้งระเบิดลำนี้จนออกมาเป็นโมเดล สี่หกสี่สี่สิบเก้า ที่มีการเลือกใช้เครื่องยนต์เจ็ตแบบ เจ ห้าสิบเจ็ด จาก Pratt and Whitney และจากประสบการณ์การออกแบบเครื่องบิน บี สี่สิบเจ็ด ของ Boeing พวกเขาได้นำไอเดียต่างๆมาใส่ในเครื่องบินลำนี้ มันมีเครื่องยนต์ถึง แปด เครื่องยนต์ ติดตั้งแบบ สี่ คู่ใต้ปีกที่ทำมุมลู่หลัง สามสิบห้า องศา และด้วยขนาดที่ใหญ่ของมัน การขึ้นและลงในสนามบินที่มีกระแสลมขวางอย่างรุนแรงหรือ crosswind อาจก่อให้เกิดปัญหาได้ เพื่อรองรับกับปัญหานี้ จึงได้มีการออกแบบฐานล้อลงจอดแบบ bicycle ที่ฐานล้อหน้าและด้านหลังสามารถปรับพร้อมกันได้ถึง ยี่สิบ องศา มีการคาดการณ์ว่าเครื่องบินลำนี้จะมีความเร็วสูงสุดได้มากกว่า ห้าร้อย นอต และมีเพดานบินสูงสุดได้มากถึง สี่หมื่นห้าพัน ฟุต ซึ่งสมรรถนะของมันนั้นสูงกว่าที่หลายๆฝ่ายได้คาดการณ์ไว้ การสร้างเครื่องบินจำลองขนาดจริงของโมเดล สามสิบห้า ถูกสั่งให้หยุดลงทันที และให้เดินหน้าการสร้างเครื่องบินตัวเปล่าของโมเดล สี่หกสี่ สี่สิบเก้า แทนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด โดยมันถูกสร้างเสร็จในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และได้รับการตรวจสอบจากคณะกรรมการ การตรวจสอบไม่พบจุดผิดพลาดใดๆ มีเพียงเรื่องกังวลในเรื่องของพิสัยบินไกลสุดของเครื่องบินนี้เท่านั้น ซึ่งทางจุดนี้ Boeing ได้เสนอการออกแบบโมเดล สี่หกสี่ หกสิบเจ็ด ที่เพิ่มความยาวลำตัวในส่วนหัวทำให้มีถังเชื้อเพลิงที่ใหญ่ขึ้น และจะมีรัศมีในการทำการรบเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน ไมล์ทะเล เมื่อเครื่องบินในสายการผลิตถูกสร้างขึ้นมาภายใต้การผลักดันและเสนอแนะของพลอากาศเอกเลเมที่ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการทางอากาศยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้ดูแลกิจการของการบินทิ้งระเบิดทั้งหมดของกองทัพอากาศสหรัฐ เขาได้มีส่วนสำคัญที่ทำให้การออกแบบของ Boeing ได้เป็นผู้รับเลือกในการคัดเลือกให้เดินหน้าสายการผลิตเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เอ จำนวน สิบสาม เครื่อง และการสร้างพอร์ตสำหรับการลาดตระเวนในการติดตั้งกับเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง โดยสัญญานี้ได้ลงนามในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในปลายปีนั้นเอง เครื่องบินลำแรก เอ็กซ์ บี ห้าสิบสอง ที่ถูกสร้างขึ้นได้ทำการทดสอบระบบต่างๆ แต่เกิดอุบัติเหตุจากการทดสอบระบบแรงดัน ทำให้ลำตัวเครื่องบินเกิดความเสียหาย การบินครั้งแรกจึงเกิดขึ้นกับเครื่องบินลำที่สอง วาย บี ห้าสิบสอง ซึ่งการบินขึ้นครั้งแรกนี้ประสบความสำเร็จในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง โดยระยะการบินทั้งสิ้น สองชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที จากผลสำเร็จของการทดสอบตลอดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง กองทัพอากาศสหรัฐเพิ่มยอดการสั่งซื้อ บี ห้าสิบสอง เป็น สองร้อยแปดสิบสอง เครื่อง จากเครื่องบินต้นแบบ เอ็กซ์ บี ห้าสิบสอง นายพลเลเมได้สั่งให้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของห้องนักบินที่เป็นแบบนั่งเรียงกันอันได้ไอเดียมาจากการออกแบบเครื่องบิน บี สี่สิบเจ็ด ให้กลายมาเป็นการจัดเรียงแบบนั่งเคียงข้างกัน ที่จะช่วยลดความตรึงเครียดของนักบินในการบินระยะไกล สิ่งนี้ถูกมาปรับปรุงในการสร้างเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บี ห้าสิบสอง เอ ได้ถูกแก้ไขยอดการสั่งซื้อจากเดิม สิบสาม ลำ ให้เหลือเพียง สาม ลำเท่านั้น โดยยอดการสั่งซื้อ สิบ ลำที่เหลือได้ถูกปรับย้ายให้มาเป็น บี ห้าสิบสอง บี โดยกองทัพอากาศสหรัฐเริ่มรับมอบ บี ห้าสิบสอง เอ ลำแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บี ห้าสิบสอง เอ มีลำตัวส่วนหน้าที่ถูกออกแบบใหม่แตกต่างจากเครื่องบินต้นแบบ เอ็กซ์ บี ห้าสิบสอง รองรับการทำงานของนักบินและลูกเรือรวม หก คน และมีป้อมปืนที่ด้านท้ายขนาด จุดห้าศูนย์ นิ้วจำนวน สี่ ลำกล้อง ตัวเครื่องยนต์ติดตั้งรุ่น เจ ห้าสิบเจ็ด พี เก้า ดับเบิลยู มีการเพิ่มระบบลดความร้อนของเครื่องยนต์ด้วยน้ำเข้าไปที่มีถังบรรจุน้ำขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตร อีกทั้งปีกยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกขนาด หนึ่งพัน แกลลอนหรือ สามพันแปดร้อย ลิตร ได้ข้างละหนึ่งถัง รุ่นถัดมา บี ห้าสิบสอง บี เริ่มเข้าประจำการในช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า มีการปรับปรุงระบบเอเวียนิกและกำลังเครื่องยนต์ที่ดีขึ้นจากรุ่น A เพียงเล็กน้อย ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น สอง เวอร์ชัน นั่นคือ อาร์ บี ห้าสิบห้า บี เครื่องบินสำหรับภารกิจลาดตระเวน และ บี ห้าสิบสอง บี สำหรับภารกิจทิ้งระเบิด โดย อาร์ บี ห้าสิบสอง บี จะติดตั้ง pod ลาดตระเวนในช่องเก็บลูกระเบิด โดยใน pod นี้จะมีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ภายใน สอง คน และสามารถดีดตัวออกมาจากได้ทางด้านล่าง โดยระบบตรวจจับที่ติดตั้งใน pod นี้มีทั้งกล้องถ่ายภาพ ระบบลาดตระเวนทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้กระทั่งเรดาร์ให้เลือกใช้งานได้ นอกจากนี้ป้อมปืนที่ด้านท้ายได้มีการแทนที่ด้วยป้อมปืนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรคู่แทน โดย อาร์ บี ห้าสิบสอง บี นี้ถูกสร้างออกมา ยี่สิบเจ็ด เครื่อง และในรุ่น B ที่เหลือจะกลายเป็น บี ห้าสิบสอง บี เครื่องบินสำหรับภารกิจทิ้งระเบิด เครื่องบินรุ่น B ในสายการผลิตที่เหลืออีก ยี่สิบสาม ลำ ได้กลายเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดโดยเฉพาะ โดยหลังจากถูกส่งมอบให้กับทางกองทัพอากาศสหรัฐ มันรับหน้าที่ในการฝึกนักบิน ลูกเรือ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้พร้อมทำการรบ จนกระทั่งกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก บี ห้าสิบสอง แบบแรกที่พร้อมสำหรับทำการรบได้เข้าประจำการ นั่นคือ บี ห้าสิบสอง ซี โดยในรุ่นนี้มันบรรทุกเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย แกลลอน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ลิตร ทำให้มีพิสัยบินที่ไกลขึ้นและน้ำหนักของเครื่องบินก็มากขึ้นด้วยเช่นกัน มันถูกติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นปรับปรุง เจ ห้าสิบเจ็ด พี สิบเก้า ดับเบิลยู หรือ ยี่สิบเก้า ดับเบิลยู นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางและทิ้งระเบิดแบบ เอ เอ็น เอ เอส บี สิบห้า โดยที่ บี ห้าสิบสอง ซี ถูกสร้างขึ้นมาทั้งสิ้น สามสิบห้า ลำ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน บี ห้าสิบสอง ดี ถูกสร้างขึ้นมาจำนวนมากที่สุดตั้งแต่สายการผลิตได้เริ่มขึ้น นั่นคือจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำ มันเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เช่นกัน มันมีความคล้ายกับรุ่น C มาก ทั้งแบบของเครื่องยนต์ที่ใช้แบบเดียวกัน ไปจนถึงระบบควบคุมการยิงปืนท้าย เอ็ม ดี เก้า แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือ การถอดความสามารถในการติดตั้ง pod สำหรับการลาดตระเวนออกไป และในภายหลังบริเวณท้ายของเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ดี ถูกติดตั้งเรดาร์วัดความสูงสำหรับการบินเพดานบินต่ำ อีกทั้งในช่วงสงครามเวียดนาม บี ห้าสิบสอง ดี ได้ถูกปรับปรุงในโครงการ Big Belly Upgrade ทำให้มันสามารถบรรทุกระเบิดแบบธรรมดาได้หนักถึง สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปอนด์ จากเดิมที่เคยบรรทุกได้เพียง สองหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ เพื่อทำการทิ้งระเบิดปูพรม บี ห้าสิบสอง อี คือรุ่นถัดมาที่สมรรถนะคล้ายกับรุ่น D แต่มีราคาที่ถูกลง รวมถึงการติดตั้งเรดาร์วัดความสูงสำหรับการบินเพดานบินต่ำมาเลยตั้งแต่โรงงาน อีกทั้งยังมีขีดความสามารถในการติดตั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่พื้นหัวรบนิวเคลียร์ได้ที่ไพลอนใต้ปีก เช่น เอ จี เอ็ม ยี่สิบแปด Hound Dog หรือเป้าลวงแบบ เอ ดี เอ็ม ยี่สิบ ซึ่งจากการที่มันถูกวางตัวให้ทำภารกิจทางยุทธศาสตร์เท่านั้น บี ห้าสิบสอง อี ทั้งหมด หนึ่งร้อย เครื่องที่ถูกสร้างขึ้นไม่เคยได้ออกรบในสงครามเวียดนาม บี ห้าสิบสอง เอฟ รุ่นที่ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ เจ ห้าสิบเจ็ด พี สี่สิบสาม เริ่มส่งมอบให้กับทางกองทัพอากาศสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และถูกสร้างขึ้นมาจำนวน แปดสิบเก้า ลำ หลังจากเข้าประจำการมันถูกปรับแต่งให้ใช้งานอาวุธรูปแบบธรรมดาแทบจะทันทีในชื่อโครงการ South Bay ที่จะติดตั้งลูกระเบิดขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ปอนด์จำนวนรวมกัน ยี่สิบสี่ ลูกได้ที่ใต้ปีกทั้งสองข้าง แต่จากการใช้งาน บี ห้าสิบสอง ดี ที่ผ่านการอัปเกรดต่อการทิ้งระเบิดหัวรบธรรมดาแบบปูพรมจำนวนมากในเวียดนาม ทำให้ บี ห้าสิบสอง เอฟ ถูกโยกย้ายกลับไปทำภารกิจทางยุทธศาสตร์จนปลดประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บี ห้าสิบสอง รุ่นถัดมาเป็นความพยายามในการออกแบบ บี ห้าสิบสอง ใหม่ของทาง Boeing ที่เดิมจะเรียกว่า Super บี ห้าสิบสอง ที่ต้องการจะขยายระยะเวลาในการประจำการออกไป เนื่องจากความล่าช้าในโครงการ บี ห้าสิบแปด Hustler โดยในเบื้องต้นมีความคาดหวังที่จะออกแบบปีกใหม่ และมีการใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เจ เจ็ดสิบห้า ที่ใช้งานกับเครื่องบิน เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า และ เอฟ หนึ่งศูนย์หก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีการยกเลิกเครื่องยนต์แบบใหม่นี้ และยังคงใช้งานเครื่องยนต์ เจ ห้าสิบเจ็ด แบบเดิม โดยมีการเปลี่ยนแปลงแค่ปีกใหม่ที่บรรจุเชื้อเพลิงได้ภายในปีก และนอกจากนี้พื้นผิวบังคับต่างๆ ยังมีการปรับแต่งให้ดีขึ้น รวมไปถึงการลดขนาดของแผ่นหันดิ่งให้สั้นลง สองจุดสี่ เมตร มีถังเก็บน้ำสำหรับลดความร้อนของเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย แกลลอน และส่วนหัวของเครื่องบินมีขนาดใหญ่ขึ้น ในส่วนของเจ้าหน้าที่ควบคุมป้อมปืนที่ท้ายเครื่องได้ย้ายสถานีทำการรบมาอยู่ที่ส่วนหัวของเครื่องบินแทน บี ห้าสิบสอง จี เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดยถูกสร้างขึ้นมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ลำ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บี ห้าสิบสอง จี เข้ารับหน้าที่ในการใช้งานอาวุธแบบธรรมดา และได้รับการติดตั้งอาวุธใหม่ เอ จี เอ็ม หกสิบเก้า Short Range Attack Missiles ซึ่งมาแทนที่จรวดนำวิถีแบบเดิม Hound Dog และยังได้รับการอัปเกรดระบบ เอ เอ็น เอ คิว เอส หนึ่งห้าหนึ่ง Electro Optical Viewing System สำหรับการแสดงภาพให้กับลูกเรือในการบินต่ำในเวลากลางคืน และก่อนที่ บี ห้าสิบสอง จี จะปลดประจำการ อาวุธแบบ เอส แลม ได้ถูกแทนที่อีกครั้งด้วยจรวดล่อนนำวิถี เอ จี เอ็ม แปดสิบหก Air Launched Cruise Missiles ที่เลือกติดตั้งได้ทั้งหัวรบแบบธรรมดาและหัวรบนิวเคลียร์ อาจจะกลายเป็นอาวุธหลักของ บี ห้าสิบสอง ไปอีกหลายสิบปี บี 52 รุ่นสุดท้ายที่ถูกสร้างขึ้นมาคือ บี 52 เอช มันมีพื้นฐานทางด้านโครงสร้างเหมือนกับ บี 52 จี แต่ส่วนสำคัญที่ถูกปรับปรุง คือมันเป็น B-52 เพียงรุ่นเดียวที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Pratt and Whitney ที เอฟ สามสิบสาม จำนวน แปด เครื่องยนต์ นอกจากนี้มันยังมีการเปลี่ยนป้อมปืนที่ด้านท้ายเป็น เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง Vulcan ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งแต่เดิม บี 52 เอช ถูกวางตัวให้เป็นเครื่องบินสำหรับยิงขีปนาวุธ จี เอ เอ็ม แปดสิบเจ็ด Skybolt Air Launch Ballistic Missiles แต่โครงการนี้ได้ถูกยกเลิกไปในภายหลัง ทำให้ บี 52 เอช นั้นมีไพลอนขนาดใหญ่ที่ติดใต้โคนปีกใกล้กับลำตัว บี 52 เอช เริ่มเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และถูกสร้างขึ้นมา หนึ่งร้อยสอง ลำ โดยปัจจุบันมันเป็นรุ่นที่ยังถูกใช้งานมาจนถึงทุกวันนี้